สวัสดีครับ ช่องหัวทองมองบอลก็ จะมาคุยกับเพื่อนๆในเรื่อง การหนีตกชั้นพรีเมียร์ลีกในนัดสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็จะมี 3 ทีมนะครับที่ต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นก็คือ 1 เอเวอร์ตัน 2 เลสเตอร์ 3 ลีดนะครับผมก็เป็น 3 ทีมเก่าแก่เนาะ ก็ส่วนตัวก็ไม่อยากให้ใครตกไปเลยครับ เป็นทีมที่ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านคุ้นเคยดี นะฮะ ก็เดี๋ยวสรุปสถานการณ์กันนิดนึงเนาะ ก็ตอนนี้เอเวอร์ตันอยู่ที่ 17 นะครับ 17 นี่คือพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยเอเวอร์ตันก็ จะมี 33 คะแนน ส่วนเลสเตอร์ซิตี้ ก็จะมี 31 คะแนน ลำดับที่ 19 ลีดก็จะมี 31 คะแนนนะครับผม ก็ ต้องบอกสถานการณ์ว่าเอเวอร์ตันเนี่ยใน 3 ทีมเนี่ยเอเวอร์ตันเป็นทีมที่ได้เปรียบที่สุดเลย นะครับ เพราะว่าพวกเขาแค่ชนะ ก็ จะอยู่รอดปลอดภัยในพรีเมียร์ชิพต่อไป โดยไม่ต้อง ไปพึ่งจมูกทีมอื่นเลย ต่างกันกับ เลสเตอร์หรือว่าทางลีด ที่นอกจากจะต้อง ชนะแล้ว ก็ต้องไปแช่งให้เอเวอร์ตันแพ้ด้วย ซึ่ง ผมว่ามันค่อนข้างเหนื่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูกันว่า นัดสุดท้ายพวกเขาเจอใครกันบ้าง โอ้ ก็เป็นเรื่องดีนะครับที่ ทุกทีมเนี่ย ได้เล่นในบ้าน เหมือนกันหมดเลย นะครับ ก็มาดูที่เอเวอร์ตัน เจอบอร์นมัธนะครับ ส่วนลีด พบกับ ท็อตแนมฮอตสเปอร์ เลสเตอร์พบกับเวสต์แฮม สถานการณ์ ถ้ามองแบบนี้ เอเวอร์ตันนี่ค่อนข้างได้เปรียบครับเอาเรามาว่าคู่แรกเลยเนาะ เอเวอร์ตันบอร์นมัธเอเวอร์ตันนี่ ค่อนข้างได้เปรียบทีมอื่นนิดนึงนะครับ เพราะว่าบอร์นมัธเนี่ย ไม่มีลุ้นอะไรแล้วเล่นแบบ ชิลๆรอพักร้อนแล้วครับผมและเป็นเกมในบ้านเอเวอร์ตันด้วยเนาะผมว่า ผมว่า เอเวอร์ตันทำได้ เพราะเท่าที่ดูบอลมัดนัดที่เล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ เขาก็เล่นเรื่อยๆครับไม่ได้ เน้นแท็กติกอะไรก็เล่นไปตามจังหวะตามเกมตาม feel เนาะ ผมว่าเอเวอร์ตันเนี่ยมีโอกาสดีมากๆเลยส่วน ต่อไปคู่ระหว่างลีดกับท็อตแนม ค่อนข้างหนักนะครับผม ค่อนข้างหนักสำหรับลีดเพราะว่า ตัวเองก็ฟอร์มไม่ดีอยู่แล้ว แถมต้องมาเจอกับสเปอร์ที่ พวกเขาเนี่ย มีลุ้นที่จะแย่งอันดับ 7 กับ แอสตันวิลล่าอยู่ เพื่อที่จะไปเล่นบอล ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผม นะสเปอร์ก็ยังมีลุ้นอยู่เนาะถือว่าเป็นงานหนักของลีดมากๆเลย ซึ่ง น่าเสียดายนะครับที่ลีดเนี่ย เปลี่ยนกุนซือช้าไปนิดนึง ถ้าเกิดได้ทางแซม อัลลาไดซ์เนี่ยมาเร็วกว่านี้สักนิดนึงผมว่าน่าจะดีนะครับเพราะจากที่ผมดู 3-4 นัดที่แซม อัลลาไดซ์เข้ามาเนี่ยพวกเขา ทำได้ดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่า ด้วยทรัพยากรและ เรื่องเวลาครับ ถ้ามีเวลากับทรัพยากรมากกว่านี้ผมว่า อัลลาไดซ์เนี่ย น่าจะพาลีด ไปได้ดีกว่านี้นะครับผม คู่นี้ผมก็มองว่าโอ้โห ค่อนข้างน่าเป็นห่วงลีดเลยนะครับ คิดว่าผ่านยากมากๆนะ ถึงจะเล่นในบ้านก็ตามนะครับเพราะว่า ยากมากๆไม่รู้จะเป็นการทิ้งท้ายให้ลิเคนหรือเปล่ายิงส่งท้าย พาทีมได้ตั๋ว ไปเล่นบอลยุโรป ก่อนที่จะย้าย เนาะเพราะว่าก็มีข่าวกับแมนยูค่อนข้างหนักกับสเปอร์สำหรับ แฮร์รี่เคน นะฮะ ก็มีข่าวค่อนข้างหนัก นี้ก็ขอนอกเรื่องนิดนึงนะก็ขึ้นอยู่กับเจ้าตัวด้วยครับว่า เขาเนี่ยอยากได้แชมป์ ก็ต้องย้าย ถ้าคิดว่า มีความสุขกับที่สเปอร์ไม่ได้แชมป์ก็ช่าง กูจงรักภักดีกับสโมสรอะไรเงี้ยก็มีโอกาสอยู่ต่อ นะครับแต่ผมยังไม่เห็นคู่แข่งนะนอกจากแมนยู โอเคก็ไปกันที่คู่สุดท้าย เลสเตอร์ซิตี้จะพบกับเวสต์แฮมโอ้ เลสเตอร์ก็ถือว่าเป็น โอกาสดีนะครับผม เพราะว่า เวสต์แฮมเนี่ยทะลุเข้าไปชิงยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก เนาะเกมนี้รับรองว่าพวกเขาพักตัวแน่นอน เพราะว่าในพรีเมียร์ลีกเตะไปก็ไม่ได้อะไรครับ 13 14 15 16 ก็ไม่ต่างกัน ไม่มีอะไรต่างกัน เก็บตัวไว้เล่นนัดชิงดีกว่าเนาะ ก็ เป็นโอกาสดีครับที่จิ้งจอกสยามเนี่ยจะ เอาชนะเวสต์แฮมไปได้ เนาะเหตุผลก็อย่างที่บอกว่าเวสต์แฮมเนี่ย มีศึกใหญ่รออยู่ที่ นัดชิง คอนเฟอเรนซ์ลีก แต่ว่าอันนี้ก็เป็น ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ลืมบอกไป ไอ้3ทีมที่ว่ามาเนี่ย มีทีมเหลือรอดแค่ทีมเดียวนะครับ เอเวอร์ตัน เลสเตอร์ ลีด มี2ทีมแน่ๆ ที่จะ ต้อง bye bye พรีเมียร์ลีก ไป ก็ เพื่อนๆคิดเห็นไงก็ เข้ามาคุยเข้ามาแชร์กันได้นะครับผม ส่วน อยากให้พูดเรื่องอะไร อยากจะคุยกันเรื่องอะไร คอมเมนต์มาได้นะฮะ ฝากไลค์ ฝากติดตาม ฝากแชร์ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ